ชุดเหรียญที่ระลึกทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ประกอบไปด้วยเหรียญผลิดอก ภาพลายเส้นรูปดอกไม้ผลิดอก สื่อถึงการเริ่มต้นอย่างสวยงามของปวงชนชาวไทยทุกคน ผลิตด้วยวัสดุโลหะผสมสีเงินค่ะ Composite material metal is a representation of flourishing concept, which translates into the beginning of new flourishing Thai life cycle. เหรียญออกผลค่ะภาพลายเส้นรูปต้นไม้ออกผล สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นแผ่นดินไทย ผลิตด้วยวัสดุเงินแท้ขัดเงา ลงสีชมพูด้านหน้าค่ะ Silver medal is a representation of fruitful concept where communities has lived their lives blissfully. เหรียญร่มเย็น ลายเส้นรูปต้นไม้ใหญ่ ผลิดอกออกผลสื่อถึงความร่มเย็นเป็นสุขของประสบนิกรชาวไทยภายใต้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผลิตด้วยวัสดุทองคำแท้เคลือบบนโลหะผสม Gold medal is a representation of peaceful society which the king has brought to his people. เหรียญทั้งสามนี้นะคะเป็นดั่งพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราที่ปกป้องแผ่นดินไทยและประชาชนชาวไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขเสมอมานะคะ These three memorial medals serve as a memorial to the kindness and greatness of our beloved King Bhumibol Adulyadej, reflected upon Thai cycle of life. เหรียญคู่ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน การผลิตในครั้งนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดที่จะผลิตเหรียญที่ระลึกทรงพระเจริญยิ่งยืนนานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่สามารถผลิตจากเครื่องตีตราเหรียญด้วยระบบไฮดรอลิกที่มีน้ำหนักสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัน เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวในโลกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นครั้งแรกที่มีการผลิตเหรียญที่ระลึกคู่ขนาดใหญ่เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงของเรา ผลิตเพียงคู่เดียวในโลกและขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ Pair of the Long Live the King memorial medals were initiated from the conceptual idea of creating the biggest version of memorial medals the minting machine can handle with one thousand two hundred fifty tons hydraulic press to honor His Majesty the King. This is considered to be the first time in minting the pair of the biggest one of a kind.
His Majesty King Bhumibol Adulyadej's memorial medals as the showpieces to be bestowed to the king. The fine detail of the medal could be noticed easily without a magnifying glass. The medal also emphasizes on how exact the engraving and the patterning are, because even in the bigger version, they are executed in a very delicate way. เหรียญคู่ค่ะประกอบไปด้วยเหรียญเงินใช้วัสดุเหรียญเงินสเตอร์ลิงหนัก หนึ่ง กิโลกรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตร เหรียญทองใช้วัสดุทองคำแท้เคลือบบนเงินสเตอร์ลิงหนัก หนึ่ง กิโลกรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตรค่ะ The pair set composed of two of a one kilogram medals, the sterling silver and the gold plated of sterling silver, each with ten centimeters in diameter. และในโอกาสนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับนางแบบและนายแบบรับเชิญของเรานะคะ คุณยายาอุรัสยาสเปอร์แมนและคุณเวียร์ ศุกลวัฒนารถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะไหนๆมาแล้วสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ถามคุณยาย่าค่ะวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาเดินในงานนี้ค่ะ
วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมงานนะคะ จริงๆ ยาย่ามีความตั้งใจไม่ใช่แค่มาร่วมงานอย่างเดียวนะคะ แต่จะมาสั่งจองเหรียญไปเป็นที่ระลึกด้วยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาสั่งจองกันด้วยนะคะ
คุณ Yaya said that she's very honored to be here and she's not only
ก็ ตื่นเต้นนะครับและรู้สึกเป็นเกียรติในชีวิตมากๆที่มีโอกาสได้มาร่วมนะครับเดิน แสดงเหรียญที่ระลึกนะครับในวันนี้นะครับก็รู้สึกว่า ภาคภูมิใจทั้งหมดเนี่ยที่เราได้จากการ ขายนะครับก็จะทูลเกล้าถวายนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ คุณเวียนะที่ไหนดีคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ พี อาร์ ช่วยจัดตำแหน่งยืนให้นะคะ ไปนะคะ สามารถที่จะสวมใส่ได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวช็อตต่อไปค่ะ เราจะได้ขอเรียนเชิญผู้ให้การสนับสนุน ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ มีจำนวนจำกัดย้ำนะคะ ได้เลยนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศ แล้วก็รับเหรียญณสาขาที่สั่งจองภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทุนกลางเวทีเลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็น backdrop ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ เชิญเลยค่ะ Upon your presence today.